อ่ามีใครมาอย่างน้อครับ ตอนนี้ก็ เออ ทำไมมัน มันหมุน อืม โอเค เดี๋ยว ยังมีใครขึ้นมาจะได้เห็น นะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะฮะ วันนี้ อ่า มาพบกับวันชัยอีกครั้งนะฮะ เราจะมาคุยกันเรื่องของ กรดกับด่างนะครับ กรดกับด่าง เอ่อ ยังมีใครขึ้นมาหรือเปล่าตอนนี้นะฮะ เรากำลัง เดี๋ยวเช็คสัญญาณภาพก่อน
นะครับกรดกับด่าง
อืม โอเค ได้ยินเสียงละนะ
เดี๋ยวเช็คสัญญาณภาพก่อนนะครับกรดกับด่าง
อ่า โอเคครับ ก็ตามที่รูปที่ขึ้นนะฮะ ที่หน้าจอที่ผมขึ้นอยู่ตอนนี้นะ ท่านหลายท่านคงเห็นแล้วนะว่า อ่า ฝั่งที่ด้านสีที่ออกจะเหลืองๆ แดงส้มๆ แดงๆนะฮะ มาทางสีร้อนแรงเนี่ย เขาเรียกว่าฝั่งเนี้ยมันจะเป็นกรดนะฮะ ความเป็นกรดเนี่ย คือร่างกายของเราเนี่ย มันปกติเลือด เลือดในร่างกายของเรามันเป็นด่างนะครับ แล้วก็มีสถานะมันเป็นด่างนะครับ ก็เลยไม่ ไม่ได้ชอบเรื่องของความเป็นกรดมากนะครับ พอ พอเราทานอะไรที่มันเป็นกรดเข้าไปในร่างกายเนี่ยครับ มันก็ทำให้ อ่า เลือดเรานะต้องปรับสภาพตัวเอง ต้องปรับสภาพให้กลับมาสู่ความสมดุลนะครับ กลับให้ตัวเองเป็นด่างเนี่ยครับ มันก็ต้องไปดึงเอาแร่ธาตุในร่างกายออกมาปรับสภาพนะครับ ทั้งๆ อ่า ให้มัน ให้มันเกิดความสมดุลนะ โดยไปดึงเอาแคลเซียม แมกนีเซียมนะฮะ จากกล้ามเนื้อหัวใจ จากกระดูก จากอะไรพวกนี้ครับ เข้ามาปรับสภาพให้เลือดเนี่ยอยู่ใน อ่า ความสมดุลในความเป็นด่างนะครับ ด่างอ่อนๆเนี่ย ครับ มันก็เลยทำให้ อ่า เราขาดแร่ธาตุนะครับ ขาดแร่ธาตุของกล้ามเนื้อหัวใจ ขาดแร่ธาตุของกระดูกไปนะครับ ก็ทำให้เราป่วย ทำให้เรา อ่า เสื่อมเนาะ ทำให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับ อันนี้แหละสาเหตุสำคัญนะฮะ ที่ทำให้หลายๆคนป่วย หลายๆคนมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ แต่ถ้าท่านสังเกตไปทาง ทางขวานะฮะ ทางขวาท่านจะเห็นว่า อ่า ทางสี สีที่ออกเป็นสีโทนโทนสีเย สีเย็นๆนะ สีแบบไม่ร้อนเนี่ย สีไม่ร้อนแรง สีออกเย็นๆนะ สีแบบ ที่เราเห็นก็คือสีเขียวๆนะสีฟ้าๆสีม่วงๆสีน้ำเงินอะไรพวกนี้ครับ ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นสีเย็นๆคือสีทางด่างนะครับค่าค่าความเป็นกลางจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะครับตรงเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าค่าความเป็นกลางนะครับแต่ถ้าต่ำจากเจ็ดลงมาเป็นหก ห้าลงมาเนี่ยจะเป็นกรดนะครับแต่ถ้าขึ้นไปจากเจ็ด เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ ไปเป็นถึงแปด เก้าเนี่ยจะเป็นด่างละครับทางทางข้างบนนี่ก็จะเป็นด่างนะครับนี่แหละคือ สังเกตนะฮะว่า อ่า ที่เรา ที่เราจะต้องทานที่มันเหมาะสมกับร่างกายของเราเนี่ยมันจะเป็นพวกผักพวกผลไม้พวกอะไรพวกนี้เห็นไหมฮะมันจะอยู่ในเรื่องของความเป็นด่างพวกนี้นะครับอันนี้แหละคือวันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังว่าพอดีผมไปซื้ออ่าน้ำดื่มนะขวดนี้มาเป็นน้ำแร่นะฮะเป็นน้ำแร่ยี่ห้อหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะเทใส่ขวดไว้นะฮะเป็นเป็นอ่าน้ำแร่ยี่ห้อหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเป็นน้ำอัดลมนะครับเป็นน้ำอัดลมนะครับเราจะมาดูกันว่าอ่าน้ำอัดลมกับน้ำน้ำแร่เนี่ยครับเราเราน่าจะดื่มอันไหนที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยครับเหมาะสมกับร่างกายเรามากกว่านะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเทน้ำลงไปให้ดูนะฮะ อ่านะฮะนี่อันนี้น้ำอัดลมนะครับเสียงพิชนี่คือน้ำอัดลมผมจะเทลงไปในขวดแก้วขวดนี้นะ อ่ามันจะมีฟองฟู่ขึ้นมาเลยนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้คือคือน้ำอัดลมนะครับเนี่ยมันจะมีฟองฟู่ๆขึ้นมาแบบนี้เลยครับอันนี้คือน้ำอัดลมอ่า เดี๋ยวผมปิดฝาไว้ก่อนแต่ก็เราชอบชอบดื่มกันเนาะน้ำอัดลมเนี่ยแก้กระหายกันได้ดีมากเลยผมนี่ก็ชอบดื่มมากเหมือนกันแหละครับน้ำอัดลมเนี่ยคือน้ำอัดลมมันเป็นกรดเป็นกรดนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า พอดีผมมี indicator นะครับตัวนี้เป็นน้ำยานะครับเนี่ย เป็นน้ำยาทดสอบค่า พี เอช ก็คือทำทดสอบให้เรารู้ว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเนี่ยที่ผมจะทดสอบให้ดูเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันจะออกสีแบบไหนนะสีร้อนแรงหรือสี ออกโทนโทนเย็นๆอะไรเงี้ยครับอันนี้คือน้ำแร่นะน้ำแร่ยี่ห้อหนึ่งนะที่ผมไปซื้อมาในเซเว่นเหมือนกันครับผมจะเทลง อ่า ในในขวดไว้นะครับอ่ะอันนี้ ครับแล้วเราจะมาดูกันว่า ฝั่งฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็น อ่าน้ำอัดลมนะจะมีฟองๆอยู่เห็นไหมฮะ แต่ถ้าฝั่งขวามือผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นน้ำแร่น้ำแร่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับว่าทั้งสองตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมผมหันปรับกล้องลงหน่อยก่อน นะครับ จะได้เห็นเห็นขวด อ่านะฮะ ตัวนี้นะฮะ ฝั่งฝั่งขวาเนี่ย ครับก็จะเป็นน้ำแร่นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นน้ำอัดลมนะครับนะฮะเราสองอันนี้มาเทสให้ดูกันว่าผมจะใช้ indicator ตัวนี้นะครับในการทดสอบนะท่านจะได้เห็นว่าที่ผมโชว์อยู่นะครับมันมันจะเป็นสีอะไรนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูอ่าเรื่องของน้ำอัดลมกันก่อนเลยนะครับนี่ฮะซ้ายมือที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยฮะตัวนี้คือน้ำอัดลมนะครับเดี๋ยวเราจะหยด indicator ตรงนี้ลงไปในน้ำอัดลมนะครับสองหยดนะครับ หนึ่งสองอ่าแล้วผมจะแกว่ง แกว่งอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ท่านก็จะได้เห็นนะฮะ ว่าน้ำที่ผมหยดลงไปเนี่ย มันกลายเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ สีเหลืองก็จะเทียบไปทางฝั่งที่เป็นกรดนะฮะ ประมาณ ห้า หก เนี่ยฮะ อันนี้คือค่าของความเป็นกรดนะครับ แต่เรามาดู มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ที่เป็นน้ำแร่นะครับ นี่ฮะ ฝั่งขวามือผมเนี่ย อันนี้น้ำแร่นะครับ ผมเจียดลงไปอีกสองหยดเหมือนกันนะครับ อ่า หนึ่ง สอง อ่า ดูนะฮะ ผมแกว่ง แกว่งน้ำ เห็นไหมครับ จะออกมาทางสี โทนที่เย็นๆนะครับ สีโทนเย็นๆ เหมือนสีเขียว สีน้ำเงินนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับน้ำอัดลมนะฮะ มันจะออกคนละสีเลยนะครับ น้ำอารมณ์จะ น้ำอารมณ์กับน้ำแร่นะ อันนี้น้ำอารมณ์นะฮะ น้ำแร่สีสีฟ้าๆ เห็นไหมฮะ จะออกโทนไปทางที่เย็นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำอารมณ์เนี่ยจะออกเหลืองๆครับ อันนี้คือเรื่องของความเป็นกรดนะครับ นี่แหละเราก็จะเห็นแล้วว่า อ่า นะครับ ปรับกล้อง ครับ น้ำที่เราดื่มกันทุกวันนะครับ เพื่อให้แก้กระหายเนี่ย เราไปดื่มน้ำอะไรกันนะ เราดื่มน้ำที่เป็นกรดหรือเป็นด่าง เราดื่มน้ำที่เหมาะสมกับร่างกายเราหรือเปล่านะครับ เรา เราควรจะหานะฮะ น้ำที่มันเหมาะสมกับสถานะของร่างกายเราที่เราต้องการนะครับ โดยที่ว่า อ่า เลือดของเรานี่ชอบความเป็นด่างอยู่แล้วนะครับ นอกจากเราจะกินอาหารที่มันเป็น อ่า พวกที่มันมี อย่างเช่นที่ผมขึ้น ขึ้นบนหน้าจอเดี๋ยวผมจะขยายรูปใหญ่หน่อย อ่า นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ถ้ามองมาทางฝั่ง ฝั่งซ้ายมือนะฮะ ท่านก็จะเห็นว่ามันจะมีพวก อ่า น้ำอัดลม น้ำดื่มที่เป็นน้ำ เครื่อง น้ำ น้ำ อาร์ โอ น้ำกรดนะ น้ำที่ออกจากฐานะเป็นกรดนะ หรือขนมปัง ชากาแฟ ไอศคง ไอศครีม แม้กระทั่ง อ่า ไวน์ เหล้า เบียร์ อะไรต่างๆ พวกนี้ครับ พวกนี้สร้างความเป็นกรดหมดเลยนะฮะ แต่ถ้ามองไปทางขวามือเนี่ยครับ ท่านจะเห็นว่ามันเป็นผักผลไม้นะฮะ เป็นพืช เป็น อ่า กล้วย เป็นผลไม้ที่เรา เราทานกันทุกวันเนี่ย พวกนี้มันจะสร้างความเป็นด่างนะครับ อันนี้แหละ แล้วก็จะมีน้ำแร่ด้วย เห็นไหมฮะ เนี่ยหมายถึงว่าร่างกายของเรานะชอบฝั่งด้านขวามากกว่าด้านซ้ายนะครับ แต่เราอะชอบทานด้านซ้ายมากกว่าด้านขวา ถูกไหมครับ ท่านจะเห็นว่าที่ ที่ท่านมองอยู่บนจอเนี่ย ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ท่าน อ่า ได้ทานกันทุกวัน ได้ดื่มกันทุกวันเนี่ย ส่วนมากทุกคนชอบไปทางด้านซ้ายมากกว่า ชอบไปทาง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย จะชอบไปฝั่งนี้มากกว่า แต่ผักผลไม้เนี่ย เด็กๆไม่ค่อยชอบทานเลย ผักยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเจอผักเนี่ย เด็กๆจะไม่อยากทานผักกันเลยนะครับ อันนี้แหละคือปัญหาทำให้ร่างกายของเราถึงเสื่อมไวนะ หมดสภาพไว เพราะว่าเราไป กินแต่ของที่มันรับประทานแต่ของที่มันมีกรดกันนะครับ นอกจากน้ำนอกจากน้ำอัดลมแล้วแล้วครับก็ยังมีอีกเนื้อสัตว์นะเนื้อสัตว์เป็นกรดผักสดก็เป็นด่างเห็นไหมฮะมันจะแตกต่างกันตรงนี้อีกถ้าเราไปกินกินเนื้อสัตว์เยอะๆนะมันก็ยิ่งสร้างกรดให้ร่างกายเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ อันนี้แหละ มันส่งผลให้ อ่า สภาวะของการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจการทำงานของกระดูกการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับถูกดึงเอา แร่ธาตุนะครับจากอวัยวะพวกนี้นะครับไปปรับสภาพเลือดให้มันอยู่ใน ความสมดุลนะให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตไม่งั้นเราจะเกิดการช็อกเราจะเกิดการวูบเราจะเกิดการโคม่านะครับเพราะว่า จากหนังสือเนาะที่ผมเคยอ่านนะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับน้ำเพื่อชีวิตนะครับของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินนะครับที่เขียนไว้นะครับว่าการ พอเลือดเราเป็นกรดต่ำกว่า หกจุดแปด เนี่ยเราจะช็อกเราจะวูบเราจะ ถึงขั้นโคม่านะครับแต่เราถ้าเราได้ ทำไมทุกวันเนี่ยเราเรากินกรดเยอะก็จริงอยู่เนี่ยแต่ทำไมเราไม่เป็นไรเนี่ยเพราะว่าเลือดเรานะปรับสภาพให้มันอยู่ในความสมดุลโดยการไปดึงเอาแคลเซียมแมกนีเซียมในกระดูกในกล้ามเนื้อหัวใจเรานะครับปรับให้มันเกิดความสมดุลนะครับมันก็เลยมันก็เลยทำให้เราไม่เป็นอะไร นะครับแต่แต่เราหารู้ไหมว่า อ่ากระดูกกล้ามเนื้อหัวใจเราต่างๆเนี่ยครับมันเริ่มทำงานมากขึ้น และก็แร่ธาตุมันหายไปนะพอแร่ธาตุหายไปเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มเสื่อมนะครับเริ่มเสื่อมบางคนก็เป็นโรคหัวใจนะครับบางคนก็เป็นโรคกระดูกพรุนบางคนก็เป็นโอ้ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในในสุขภาพร่างกายเราแย่ลงนะครับนี่แหละคือผล ผลของการที่เราเจ็บป่วยกัน คือปัจจุบันนี้คนคนเป็นโรคส่วนใหญ่จะเป็นโรค เอ็น ซี ดี นะครับโรคที่โรคที่ไม่ใช่โรคติดต่อ จาก จากเชื้อโรคจากเชื้อโรคต่างๆเนี่ยคือเราจะไม่ไม่เกิดจากพวกนี้แต่เราจะเกิดจาก พฤติกรรมนะพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินของเราเนี่ยทำให้เราเกิดโรคเห็นไหมทุกคนเนี่ยอาจจะเป็นทั้งเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้ครับโรค ต่างๆพวกนี้ครับจะจะเจอกันเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับก็เพราะว่าเราเรา เรากินอะไรที่เราทานอะไรที่มันมันไม่ตรงกับที่ร่างกายเราต้องการนะเราไปทานกรดกันมากเกินเราไปทานอ่าค่าความเป็นกรดของ อาหารต่างๆเนี่ยครับที่เราเราทานกันเนี่ยครับ เราไปกินกรดกันซะเยอะมากกว่านะมากกว่าความเป็นด่างนะครับอันนี้เราก็ทำให้ ปัญหาสุขภาพของเราเกิดขึ้นนะครับแล้วพวกเราก็ สูญเสียแร่ธาตุไปกับการกินการ ทำให้เราป่วยกันขึ้นเยอะนะครับนี่แหละส่งผลเนาะวันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมกันเนาะก็อยากให้ ทุกท่านได้รู้นะครับว่า สิ่งที่ท่านกำลังบริโภค สิ่งที่ท่านกำลังรับประทานของที่ท่านชอบของที่ท่านกินแล้วอร่อยนะหน้าตาสวยนะครับดื่มแล้วรู้สึกว่าสดชื่นนะครับแต่หารู้ไหมว่าสิ่งนั้นนะครับได้ทำลายทำลายอ่า
นะครับ
อวัยวะภายในของท่านนะครับทำลายประสิทธิภาพในการดำรงชีวิตของท่านเนี่ยให้สุขภาพของท่านเนี่ยเสื่อมลงแย่ลงนะครับ ก็ฝากไว้เนาะครับสำหรับทุกท่านนะที่ ชมวันชัยเขยไทคอนสารไลฟ์ในคืนนี้ก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันนะครับเพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของปัญหาโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดจาก การดื่มการกินของเรานะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของเบาหวานไม่ต้องกลัวเรื่องของความดันไม่ต้องกลัวเรื่องของโรคหัวใจไม่ต้องกลัวเรื่องของเส้นเลือดอุดตันอะไรต่างๆพวกนี้ที่จะตามมานะครับก็ฝากไว้นะครับผมก็คืนนี้นะครับขอให้สุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ อยู่กับครอบครัวมีความสุขนะครับอยู่กันไปนานๆครับแล้วเข้ามาคุยกันใหม่ในรอบหน้านะครับวันนี้ฝากไว้เรื่องของ อ่ากรดด่างนะครับ เนื้อสัตว์เป็นกรดนะครับผักสดเป็นด่างนะครับท่านลองไป อ่าหาหนังสือมาอ่านดูก็ได้นะครับแล้วก็ เลือกรับประทานอาหารที่มันมีกรดน้อยลงนะครับแล้วเลือกให้มันเป็นด่างมากขึ้นนะครับโอเคนะครับคืนนี้วันชัยไทคอนสารสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคนะครับคืนนี้เราจะได้สารวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ